ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จทุกสายอาชีพล้วนแล้วแต่ต้องเป็นมืออาชีพใช่หรือไม่ ดังนั้นในสายอาชีพเทรดเดอร์วันนี้ผมอยากจะบอกว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในสายอาชีพเทรดเดอร์เราต้องจริงจังกับมันนิดนึง หลายๆคนอาจจะมีเป้าหมายในการมาเรียนในวันนี้แตกต่างกัน บางคนอาจจะมาลองเรียนดู บางคนอาจจะมาอยากเป็นเทรดเดอร์อาชีพจริงๆจังๆบางคนอยากจะมาเรียนเพื่อเป็นอาชีพเสริม วันนี้อยากให้พี่ๆลองมองสองมุม เพราะทุกธุรกิจหรือทุกสายอาชีพเนี่ยมี 2 ด้านเสมอ พี่ๆคิดว่าอาชีพเทรดเดอร์มีคนเทรดแล้วร่ำรวยแบบสุดๆเลยไหมครับ แล้วคิดว่ามีคนที่มาเรียนแล้วไม่ประสบความสำเร็จมีไหมครับ มีทั้งๆที่เรียนวิชาเดียวกัน เรียนเทคนิคเดียวกัน แต่บางคนประสบความสำเร็จ แต่บางคนไม่ประสบความสำเร็จ เกี่ยวกับวิชาเทคนิคและเกี่ยวกับใครครับ เกี่ยวกับตัวเรา เราสามารถสร้างเงิน 1,000 เหรียญไปเป็น 10,000 เหรียญได้ สร้างจาก 1,000 เหรียญไปเป็น 30,000 เหรียญได้ ไปเป็นแสนเหรียญได้ และในทางกลับกันก็สามารถสร้างเงินจาก 100,000 เหรียญมาเป็น 1,000 เหรียญได้เช่นเดียวกัน อาชีพเทรดเดอร์นะครับ มีทั้งด้านบวก แล้วก็ทางด้านลบ แสดงว่าอาชีพนี้มีเงินอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้เลยนะ อาชีพนี้ต้องมีอะไรครับ ต้องมีความรู้ แต่ในความเป็นจริงแล้วสายอาชีพนี้มันมีได้แล้วก็มีเสีย โจทย์ไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ ถ้าวันนี้เราอยากเป็นอาชีพเทรดเดอร์เนี่ย โจทย์มันอยู่ที่ว่าเราสามารถยืนระยะได้นานแค่ไหน บางคนวันนี้บวก 1,000 พรุ่งนี้บวก 2,000 เมื่อรืนเหลือศูนย์เพราะที่เขาเทรดได้เพราะมันฟลุก แต่เขาไม่สามารถควบคุมวินัยตัวเองได้ การที่เราจะเทรดอยู่ในตลาดนี้ให้ได้นานๆไม่ได้ดูกันที่ได้วันนี้นะครับ ให้ดูระยะยาวว่าเขาอยู่ในตลาดนี้ได้จริงหรือเปล่า ดังนั้นมันต้องอาศัยเวลา โอเคไหมครับ